นักร้องฮอตอีกหนึ่งท่านนะครับคุณโดมจารุวัฒน์นะครับคนนี้เนี่ยเขาเป็นนักร้องด้วยแล้วก็เป็นผู้บริหารค่ายเพลงด้วยเรียกได้ว่าปั้นนักร้องดังๆมากมายนะ
อืม
Lit Entertainment นะพี่ปอเปียะนะ
ค่ะ
หลายคนคิดถึงคุณโดมตอนจับไมค์ร้องเพลงก็แอบถามนะครับว่าเจ้าตัวที่ทิ้งงานเพลงแล้วหรือยังจะไปเป็นผู้บริหารเต็มตัวหรือไม่เจอน้องโดมครับเล่าเรื่องนี้หน่อยครับคุณโดมครับเชิญครับ
อืม
เหมือนอยากทำเพลงของตัวเอง อยากแบบเหมือนเก็บเก็บแคตตาล็อกเพลงของตัวเองเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คิดว่าณวันที่แบบจัดคอนเสิร์ตก็อยากจัดให้มันให้มันอบอุ่นที่สุดมีก็มันก็มีส่วนที่ยากกว่าเมื่อก่อน แล้วก็มีส่วนที่มันมันก็สนุกกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าการที่เราได้ลงมือไปทำเองทั้งหมดทุกกระบวนการมันก็มันก็สนุกมาก ครั้นว่าจะให้ผมไปเดินเต้นไปยืนเต้นอะไรเงี้ยมันก็คงจะไม่ใช่
เราเราเป็นผู้บริหารอาจจะไม่คิดว่าเราเป็นนักร้องแล้ว
ใช่ใช่บางคนลืมไปแล้วด้วยซ้ำแบบไม่ไม่ลืมไปแล้วเลย มันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำพอเวลาเราออกมาอยู่เบื้องหน้า มันเป็นความเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่ง
ตาตั้มก็อำหนักอยู่
ก็อำแต่ว่ามันก็อำอยู่แล้ว คนมันแบบว่านิสัยอย่างนั้นนะเนาะเวลาคนอื่นเขาอำกลับบ้างอย่าโกรธแล้วกัน
นี่แหละครับเก่งอยู่แล้วนะครับติดตามโดมจารุวัฒน์ได้นะครับทั้งงานเพลงของโดมเองแล้วก็ค่ายเพลง
อืม ค่ะ
Lit Entertainment ด้วยนะครับ
ค่ะ เรียกว่าเป็นผู้บริหารที่ร้องเพลงได้นิดหน่อยแต่ร้องทีคือแบบ
ถูกต้องครับ
อืมฉ่ำสุดยอดเพราะมาก
สุดยอด อืม